สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า พบกับน้องทันเด้อจ้ามื้อนี้ มื้อนี้พามาสวนบ้านแม่อีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้พามาเบิ่งกระชังปลาเนาะจ้ะเนาะ มาเบิ่งกระชังปลาอีกแล้ว ก็เป็นเพิ่นเพาะอิหยังไว้บุนี่จ้าพี่น้อง อยู่ตรงนั้น เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ อยู่ติดหนทางใหญ่ มีเสียงรถก็ต้องขอโทษเด้อจ้าพี่น้องจ้า ขออภัยนะคะ นี่เดี๋ยวเฮาสิพาย่างไปเบิ่ง อันนี้สวนเพิ่นที่เคยอัปเดตไปเนาะจ้ะเนาะ อันนั้นซุ้มบักบวบ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาย่างเข้าไปเบิ่งนำจ้ะ ไปเบิ่งกันเลยจ้ะพี่น้องจ้า อันนี้สิเป็นผักบุ้งเด้อจ้ะ เพิ่นปลูกผักบุ้งไว้เต็มเลยจ้ะพี่น้องจ้า ไว้ถ้าใส่ก๋วยเตี๋ยวจ้ะนี่ เพิ่นเอาในมันมาหว่านนี่จ้ะ ผักบุ้งจีน เอาไว้ถ้าใส่ก๋วยเตี๋ยวเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเพิ่นขายก๋วยเตี๋ยว เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเลยจ้ะพี่น้องจ้า ร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ริมทาง อยู่บ้านสังหินจ้ะ นี่บรรยากาศฮั้วบ้านเพิ่น อันนี้เป็นหม่องผักเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นเฮ็ดไว้ยาวถึงพุ้นแล้วจ้ะนี่ งามๆ จ้ะพี่น้องจ้า กำลังแตกออกจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นต้นกล้วยต้นบักม่วงอะจ้ะ เพิ่นปลูกไว้หลายๆ จ้ะพี่น้อง บ่อึดอยู่อึดกินเด้อจ้ะเด้อนี่ นี่กระชังปลา สิมีปลาเข็งจ้ะ มีปลาเข็งปลานิล รถก็แล่นผ่านหลายๆ เด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ อันนี้สิเป็นหม่องปลาดุกจ้ะ มีปลาดุกนำ หม่องนี้ปลาดุก แล้วก็หม่องนั้นก็สิเป็นปลานิลเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าปลาเข็งเพิ่นก็ว่าเพิ่นเลี้ยง แต่บ่รู้ว่าเพิ่นเอาใส่ไว้ในไสเนาะจ้ะเนาะ น่าจะปนกันมั้งจ้ะ หรือจั่งใด อันนี้ก็เป็นวิถีชีวิตของเพิ่นที่พอเพียง นี่จ้ะ เพิ่นต่อน้ำไว้ นี่ อันนี้เป็นก๊อกน้ำเพิ่นต่อไว้ ถ้าหดผักหดหยังนี่จ้ะ ใส่สายยางเรียบร้อยจ้าพี่น้อง ว่าสิย่างลงไป สิลงไปได้บ่บุนี่จ้ะนี่ มันเป็นกระชังปลา อันนี้จะเป็นปลาดุก เอาไว้นำหมู่บ่ได้เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวพาย่างไปอ้อมสวนผักเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ ไปเบิ่งทางพุ้นจ้ะบัดนี้ เดี๋ยวสิพาย่างไป กล้องอยากสั่นแหน่เนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าแบบมันบ่ได้ใส่ระบบกันสั่น บ่ค่อยมีระบบกันสั่น อันนี้ก็ผักบุ้ง ผักบุ้งปลูกไว้ถ้าใส่ก๋วยเตี๋ยว รถผ่าน <laughs> อันนั้นรถผ่านจ้ะ นี่จ้ะ ฮ่มดีๆ จ้ะ ฮ่มต้นกล้วย ป่ากล้วย ป่าหยัง อันนั้นก็เป็นค้างบักบวบ อันนี้อีกกระชังหนึ่งจะเห็นปลาบ่อนบ่จ้ะพี่น้องจ้ะ น้องทันบ่กล้าย่างลงไปคัก <laughs> ย้านจ้ะพี่น้อง ย้าน ย้านมันหลวม <laughs> บ่อนจึ๊บจับจึ๊บจับอยู่จ้ะ พุ้นเบิ่ง เพิ่นเลี้ยงไว้กินไว้อยากเนี่ยจ้ะ ข้อยบ่ได้ซื้อว่าซั่นเพิ่นว่า วิถีชีวิตเพิ่น บรรยากาศดีดีเด้อจ้ะ ติดท่งไฮ่ท่งนา ติดท้องไร่ท้องนานะคะ อันนี้สวนแม่เพิ่นก็อ้อมฮั้วไว้ อันนี้ก็ต้นดอกแคจ้ะ ปลูกไว้เกือบทุกอย่างแล้วจ้ะพี่น้อง ไว้ถ้าอยู่ถ้ากิน ในแบบชีวิตแบบบ้านๆ เนาะจ้ะเนาะ ข้างบักบวบยาวๆ จ้ะ เบิ่ง สุดพุ้น สุดตั้งแต่หม่องแรกที่ถ่ายให้เบิ่งพุ้นเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งปลาบอนยุบยับยุบยับ ปลาบอน ปลาบอน <laughs> รู้จักปลาบอนบ่จ้ะพี่น้อง เบิ่ง หลายกระชังอยู่เนาะจ้ะ หนึ่ง สองกระชังจ้ะพี่น้องจ้ะ อันนี้กระชังหนึ่ง อันนี้ก็เป็นเฮือนน้อยเพิ่นจ้ะนะ สีฟ้าๆ นะ เฮือนน้อยเพิ่น เพิ่นเฮ็ดไว้อยู่สองเฒ่า นี่เลี้ยงปลาไว้ เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งฝั่งทางนั้นจ้ะ อันนี้ก็แม่นของเพิ่นเด้อจ้ะพี่น้อง เป็นแดนเพิ่นอีกเนาะจ้ะเนาะ เป็นสระน้อยจ้ะ ต้นกล้วยต้นหยังก็แม่นเบิดนั่น เขตก็สุดต้นกล้วยต้นนั่นล่ะจ้ะ นี่ทางลงไปทุ่งนาบัดนี้จ้ะพี่น้องจ้ะ บรรยากาศดีดีจ้ะ แต่ว่าแฮ่งอยากรถหลายแหน่จักหน่อย รถขี่กายทางเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวสิพาย่างเข้าไปเบิ่งทางในจ้า ย่างเข้าไปเบิ่งทางในนำกัน แล้วจ้ะพี่น้องจ๋า เครือกล้วย <laughs> บ่ทันได้ใหญ่คักปานใด กล้วยก็เป็นเคียเป็นเคียอยู่ ธรรมชาติเลยเนาะจ้ะเนาะ นาจ้ะนะ นาเพิ่นดำไว้ นี่ก็กอไผ่อยู่เฮือน <laughs> กอไผ่ น้ำอันเอาไว้ถ้าอันหดผักเด้อจ้ะนี่ ไว้ถ้าหดผัก ยามน้ำบ่มา อันจ้ะ กล้วยอีกเครือหนึ่ง เดี๋ยวสิพาย่างเข้าไปเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าให้เบิ่งทุ่งนาก่อนมื้อนี้ ทุ่งไฮ่ทุ่งนา นี่จ้ะ อันนี้เพิ่นอันหยอดหรือดำเรียบร้อยแล้วจ้ะนี่พี่น้อง อันนี้ก็ของแม่ บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนางามงามเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ตาสะออนบ่จ้ะ อันนั้นก็เขียวลืมลืออยู่ ข้าวเด้อนะจ้ะ เป็นข้าวเด้อ บ่แม่นหญ้าเด้อจ้ะ ว่าสิว่าคือหกแท้บ่แม่นเนาะจ้ะเนาะ เป็นปลูกข้าวเนาะจ้ะนี่ ปลูกต้นยูคานำ สุดแดนน่ะจ้ะ สุดหม่องแดงๆ หม่องหนทางทางพุ้นจ้ะ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งป่าบักบวบกันจักหน่อย อันนี้ก็เครือกล้วย กล้วยก็หลายๆ ปลูกไว้กินเนาะจ้ะเนาะ ไปจ้าบัดนี้ ไปเบิ่งเครือบักบวบกัน นี่ ก่อนสิพ้อบักบวบก็มีกล้วยอีกเครือหนึ่ง <laughs> เพิ่นเฮ็ดเป็นอุโมงค์ไว้งามๆ จ้ะพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดไว้ เพิ่นฉลาดเฮ็ด ฉลาดเฮ็ดหยังวะ นี่ หน่วยกล้วยเพิ่น พอได้กินจ้ะพี่น้องจ้ะ เฮ็ดเป็นซุ้มจั่งซี้ไว้ โอเคอยู่เด้อจ้ะพี่น้องจ้า แบบนี้ รถก็แล่นอยู่หน้าทางจ้ะนะ หม่องนั้นก็หม่องที่เฮาถ่ายหม่องปลามา อันนี้แต่ว่าทางนี้สิเป็นบริเวณทางในเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศบ้านนอกบ้านนอกธรรมชาติเนาะจ้ะเนาะ นี่บักบวบ เห็นบ่จ้ะนี่ มันบักบวบ มันอยากมืดทางนี้เดี๋ยว บักบวบน้อยใส่แกงหน่อไม้ แล้วก็ต้นกล้วย ต้นกล้วยเล้าไก่ กำลังเฮ็ดเล้าไก่จ้ะตรงนั้น ป่าอันบักฮุ่งมะละกอเนาะจ้ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้ะพี่น้องจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจแน่เนาะจ้ะเนาะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้า ติดตามคลิปหน้าเด้อจ้า